สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาสอนทำน้ำมุก จะมี และเป็นยาสระผมนะคะ อันนี้ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ฝ้ายเลือกใช้ยี่ห้อ L'Oreal นะ แล้วก็ยาสระผมอีกอันนึง อันนี้คือไม่ใช้ก็ได้แต่ฝ้ายคืออันนี้มันเป็นสีขาวอ้อลืมบอกอันนี้ต้องใช้สีขาวนะ แล้วก็อันนี้มันเป็นสีเหลืองผสมกันจะได้เป็นขาวเหลืองๆเป็นมุกๆกันนะคะ ค่ะ มา หนึ่งครั้ง สองครั้ง โอเคนะ ใส่ประมาณนี้แล้วเราก็คนไปก่อนนะคะ เพื่อให้มันหนืดๆหน่อย โอเค แล้วเราก็ใส่แบบนี้นะ ไปอีกนิดนึงให้เท่าๆกัน โอเค เดี๋ยวมาคนให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเห็นว่ามันมีสีเหลืองนิดๆนะ เราก็คนเลย คนให้มันเข้ากันแบบนี้นะ คนลงไป แบบนี้นะ คนแบบนี้ มันจะเข้ากัน เป็นสีมุกๆนะ มันเป็นสีมุกๆเลยนะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็น ให้ดูกลายเป็นสีมุกนะ แบบนี้ เดี๋ยวเรา ถ้าใครอยากได้ให้มันเป็นมุกจริงๆ ก็ใส่อายแชโดว์สีดำกับ สีน้ำตาล แต่ฝ้ายไม่ใช้อายแชโดว์นะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สีดำกับสีน้ำตาล สีเทากับสีน้ำตาล โอเค สีเทากับสีน้ำตาล ขออภัยนะ ก็คือฝ้ายก็จะใส่แต่ว่าอันนี้ใช้สำหรับคนที่ไม่ใส่นะ แต่คนที่ใส่ก็ใส่ตามที่ฝ้ายบอกเลยนะ โอเค แต่ฝ้ายไม่ได้ใช้อายแชโดว์หรอก ฝ้ายใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เขียนคิ้วแบบว่าเป็นสีเขียนคิ้วอะค่ะ ฝ้ายใช้แบบนั้น เอ้ย เดี๋ยวฝ้ายทำให้ดูดีกว่า แป๊บนึงนะคะ คิดแล้วฝ้ายตัดสินใจแล้วฝ้ายจะใส่ให้ดูนะ ของเราใช้แบบนี้นะ ก็ขูดออกมาเลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาคน แบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน แบบนี้ คนไปเลย คนแบบนี้นะคะ คนแบบนี้เลย มัน ข้างในมันอาจจะไม่ค่อยเห็น ความจริงมันเป็นสีแบบว่ามุกเลยนะ เป็นมุกมุก แต่อันนี้แสงมันเข้ามันก็จะไม่เห็นเป็นสีมุกนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เป็นสีมุกเลยนะ สวยมาก สามารถใส่สลามได้ด้วยนะคะ ก็บ๊ายบายนะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ ติดตามเขาเยอะๆนะ เดี๋ยวเขาจะมาสอนทำสลามบ้าง สกูชี่บ้าง น้ำยาบ้าง โอเค ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ สีมุก